สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ ก็วันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นต่อเนื่องจาก Product Foreo กันเลยนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้ที่ผมทำตัวเครื่องล้างหน้าแล้ว คิดว่าจะน่าจะเป็น Product ติดตลาดของ Foreo นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา introduce อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นตัวเครื่องนวดตานะ คิดว่ารูปทรงแบบนี้นะครับ ไม่น่าจะทำอย่างอื่นได้เลยนะ นอกจากนวดตานะครับ ก็เดี๋ยวดู กันแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงนะครับ บอกก่อนนะค่าตัวตัวนี้แพงมากตัวนี้เท่าไหร่ 6,000 กว่าบาท ซื้อไม่ลงนะ คือผมซื้อประมาณ 4,000 กว่าบาทเกือบ 3,000 ปลายๆอะไรเงี้ย คือตอนนั้นมันยังไม่แพงแต่หลังๆนะตั้งแต่ช่วงโควิดมารู้สึกว่า Foreo ปรับราคาค่อนข้างเยอะเลยนะทำให้ตอนนี้มันคิดว่าถ้าจะมานวดตาอย่างเดียวเนี่ย ไม่รู้จะไปทำอะไรอย่างอื่นนะ คือแค่นวดตาเดียวมันค่อนข้างแพงอะ่ะ เลยคิดว่าไม่รู้ว่ามันน่าใช้ไหม ก็เดี๋ยวลองดูคลิปนี้แล้วกันว่ามันน่าใช้แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ 6,000 กว่าๆก็ลองดูตอนมีส่วนลดนะ ไม่ว่าจะเป็น Sephora หรือว่า Central หรือว่า King Power อะไรเงี้ย ลองดูกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไอ้อุปกรณ์ชิ้นนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้นะมันจะคือชื่อว่า Foreo Iris นะครับ เป็นเครื่องนวดตานั่นเองนะครับ คือตัวนี้มันสามารถใช้เปล่าๆได้เลยนะ วิธีใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกก่อนว่ามันใช้ยังไงนะครับ คือ device เนี้ยนะครับ ก็แน่นอนนะ Foreo เขาเป็นแบรนด์ที่ต้องมีเป็น IoT อยู่แล้ว คือมีแอปพลิเคชันมาแล้วก็ดาวน์โหลด แล้วก็ register เครื่องลงไปในแพลตฟอร์มว่าเรามีเครื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้แชร์ตัวที่มันมีอยู่ในแอปพลิเคชันแล้วกัน เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรเลย นอกจาก register นะ มันสามารถที่จะออฟไลน์ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าในแอปพลิเคชันอ่ะ มันแค่แนะนำว่าเราจะทำความสะอาดยังไง แล้วก็วิธีใช้ใช้แบบไหนอะไรเงี้ยครับ ก็ basic อยู่แล้ว อันนี้สามารถใช้ได้ทั่วไปนะครับ ก็เรามาดูนะฮะตามจริงแล้วตัว Iris เนี่ย มันเอาไว้ใช้ในการนวดตานะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครมีตัว eye cream มาอยู่แล้วก็สามารถที่จะแต้มแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยนวดได้นะครับ ข้อควรระวังในการใช้นะครับ ก็เนื่องจากมันสัมผัสดวงตาเนาะ ตรงนี้มันเป็นแบบพวกผิวหนังที่ค่อนข้างบอบบาง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะรักษาความสะอาดมันให้ดีนะครับ เวลาเราตั้งไว้อะไรเงี้ยมันจะมีฝุ่นอย่างเงี้ยแนะนำให้ไปคลีนล้างด้วยน้ำเปล่า หรือว่าจะล้างด้วยตัว face cleanser อะไรเงี้ยก่อนก็ได้นะ เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ว่าไม่ล้างแล้วมาใช้เนี่ยสักพักตามันบวมนะครับ มันน่าจะแพ้อะไรเงี้ย ก็ดูความสะอาดก่อนใช้เป็นหลักก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ material ก็จะเป็นซิลิโคนทั่วไปเหมือนตัว Foreo ล้างหน้าเลยนะ ด้านหน้าก็จะมีปุ่มเปิดเครื่องแบบนี้ แล้วก็บวกลบปรับระดับความแรงได้นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นดีไซน์ตะปุ่มตะป่ำให้เราจับมือจับมันได้ง่าย แล้วก็ แน่นนะครับ ด้านก้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่า ตรงก้น Foreo มันดีตรงที่ว่าเวลาเราไปวางในน้ำหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่แบบน้ำท่วมนะหมายถึงแบบที่มันมีน้ำเลอะอะไรเงี้ย มันทำให้ตัวก้นเนี่ยไม่เป็นเชื้อราแล้วก็ไม่เป็นคราบอะไรเงี้ยซึ่ง มันเป็นความลับที่ผมชอบมากๆนะครับ ตัว Eye Massage มันชื่อว่าเป็น Eye massager นะก็คือเครื่องนวดตาแหละวิธีใช้นะครับเราก็อย่างที่บอกไปใช้ apply cream แล้วก็สามารถที่จะ กดนะครับตัวหัวเนี่ยมันก็จะดุกดิกดุกดิก เห็นปะมันจะแบบ กุ๊กกิ๊กแบบว่าเหมือนปลาหมึกเหมือนปลาหมึกเลยอ่ะแบบนี้นะครับ ลืมบอกไปด้านหลังก็จะเป็นที่ชาร์จช่องนี้แบบนี้โดนน้ำได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เป็นแบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีพร้อมกับระบบสั่นนะครับถ้าใคร ไม่รู้ว่ามันจะออกในคลิปหรือเปล่านะมันก็จะแบบเสียงงืดนิดหน่อยคล้ายๆเครื่องล้างหน้าไม่ได้ดังจนน่ารำคาญนะ เป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบการสั่นอ่ะก็กดที่ปุ่มอันนี้อีกทีหนึ่งมันก็จะ สะอาดมันก็จะขยับแค่ตรงปลายนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีสั่นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบให้มันเร็วหรือว่าช้าก็สามารถปรับบวกลบได้นะครับอันนี้คือความเร็วสูงสุดแบบนี้นะครับก็จะดุกดิกดิกแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบช้าๆก็ปรับลงมันก็จะ เห็นนะ มันก็จะช้าอ่อนลงอันนี้น่าจะอ่อนสุดนะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีใช้นะเขาก็บอกว่าให้เรา apply ครีมแล้วก็เวลาใช้อ่ะ ให้หันด้าน Foreo เนี่ยเข้าดวงตา แล้วก็วางลงไปที่เบ้าตาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หลับตามันก็จะช่วยนวดทำให้พวกแบบร่องรอยตีนกาหรือว่าหลุมใต้ตาอะไรเงี้ยมันตื้นลงนะครับตื้นขึ้นนะครับแล้วก็รอยคล้ำมันจางลงอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้มันก็เดี๋ยวครั้งหนึ่งเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ30วินาทีนะครับก็คือเปิดเครื่อง1ครั้งมันจะได้ประมาณ1นาทีแล้วมันก็จะหยุดไปนะครับ เขาก็แนะนำว่าให้ใช้ประมาณ1นาทีพอนะถ้าเกิดใช้มากกว่านี้ มันระคายเคืองได้อะไรเงี้ยครับก็ผลัดกันไป นะฮะความจริงแล้วอ่ะมันสามารถเอาไปนวดตรงอื่นก็ได้นะผมว่านวดหัวก็ได้อะไรเงี้ย คือประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับนอกจากว่ามันเอามาช่วยนวดเรื่องตาแล้วว่าผมเป็นคนที่เป็นไมเกรนค่อนข้างง่ายนะ ถ้าเราแบบวันไหนใช้สายตาเยอะๆหรือว่ารู้สึกเมื่อยล้ามันสามารถที่จะเอามานวดผ่อนคลายหลับตาสมมุติเราไปทำงานเงี้ย เอาไปตั้งบนโต๊ะมันก็ดูหรูดูไฮโซดูแบบ ดูดีอะไรเงี้ยเป็นคนแบบมีสไตล์อะไรเงี้ยก็เป็นตั้งประดับได้นะแล้วก็ ทำงานแบบเพ่งจอเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่อนคลายใช้เนี้ยนวดก็ work อยู่นะครับเนี่ย ความจริงผมว่ามันใช้ได้ทั้งหน้าทั้งหลังอะจะเอาด้านนี้ออกหรือด้านนี้ออกก็ ใช้ได้น่าจะเหมือนกัน แต่ถ้าด้านเนี้ยมันจะมีความ curve เห็นไหมครับ มันจะ curve ออกมาอย่างนี้หน่อย มันจะอัดเข้าไปในเบ้าตาได้ ค่อนข้างดีกว่า อีกด้านเท่าด้านนี้เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ ก็จริงแล้ว Product ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็วิธีการใช้งานก็เป็นแบบนี้แหละ เสร็จแล้วเขาก็ให้เราแบบ มานวดเอาตรงแบบมาแบบคลึงคลึงตรงเป็นจุดๆ ให้แบบ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อกระชับมากขึ้นอะไรนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ Product ตัวนี้ก็เรียบๆง่ายๆ ไม่ต้อง setting ไม่ต้องทำการตั้งค่าอะไรเลย ซื้อมาก็ปรับระดับได้จากตัว tool ตัวอุปกรณ์นี้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ตรงก้นมันก็จะเป็นไฟ LED อย่างเงี้ยเนาะบอกนะครับ รู้สึกว่าถ้าแบตหมดมันจะขึ้นสีแดงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าชาร์จมันก็จะบอกสถานะอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไม่มั่นใจนะ ก็ไม่เป็นไรครับ อันนั้นซื้อมาแล้วค่อยศึกษาก็ได้นะครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าประโยชน์มันก็ มีประมาณนี้นะ แต่ถ้าจะถามคุ้มว่ากับค่าตัวหรือความจำเป็นไหมนะ คืออาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสว่าเป็นเครื่องที่จะต้องมีเหมือนเครื่องล้างหน้าอะไรอย่างนั้นในความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะว่ามันเป็นแค่เครื่องนวดตาอะไรเงี้ย เราอาจจะใช้แค่แบบมือเนี่ยแหละนวดนวดเอาเองก็ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราคิดว่ามือเราสกปรกหรือว่าไปข้างนอกอะไรเงี้ย ก็อาจจะใช้เครื่องนวดก็ได้ แล้วก็แบบ ไม่ต้องกังวลเรื่องความแรงอะไรเงี้ย เพราะว่าเครื่องมันปรับระดับของมันอยู่แล้ว ถ้าเกิดใครกลัวว่าแบบว่าเราใช้มือนวดแรงเกินไปแล้วใต้ตาเราจะบอบช้ำอะไรเงี้ย ก็คิดว่าใช้เครื่องก็ดีกว่านะครับ แต่ที่ว่าจะดีกว่านั้นก็คือซื้อตอนลดอย่ามาซื้อตอนที่มันเป็นราคาเต็มเพราะผมว่ามันแพงเกินไปนะครับ วิธีการดูแลรักษาก็ง่ายๆนะครับ ใช้เสร็จแล้วก็ใช้ผ้าเช็ด หรือว่าเอาน้ำล้างก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอฝากตัว Foreo Iris ไว้นะ ฝากเหมือนเป็นเจ้าของแบรนด์เนาะไม่ใช่หรอกก็เอามารีวิวแล้วกัน ก็เป็นของที่ น่าใช้แล้วกันนะ ก็คือเป็นอีกหนึ่ง item ถ้าเกิดใครที่ชอบแบรนด์นี้แล้วก็คิดว่าอาจจะหาซื้ออีกชิ้นหนึ่งคิดว่าเป็นของที่ราคาน่าจะต่ำสุดแล้วแหละ ในแบรนด์ Foreo นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ